ท่านผู้อำนวยการ
วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนสังกัดเทศบาลท่านรองผู้อำนวยการ
พิธีส่งตัวนักกีฬาไปร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กร
ท่านผู้อำนวยการสำนัก ศึกษานะครับ ความหมายของที่มาของชื่อ
ปกครองส่วนท้องถิ่น รอบคัดเลือกภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี
นะครับ น้องๆทุกคนก็อาจจะยังไม่ทราบและจะได้ทราบที่พบ
โดยมีนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหาร
ก็จะมี อยู่โพรงหนึ่ง
ให้โอวาทขวัญกำลังใจกับนักกีฬา
นะซึ่ง มีต้นคูนโอบอยู่
ณสำนักงานเทศบาลนครนครราชสีมา
นะครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับเขาก็ไปชมแล้วนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับแต่ว่าไปครั้งนี้ นะครับขอให้ทุกคนได้ตั้งใจ นะครับแข่งขันกันนะครับทำให้เต็มที่นะ นะครับแพ้ชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องของเกมกีฬา นะครับแต่ว่ามิตรภาพยิ่งใหญ่สปิริตที่ยิ่งใหญ่ นะครับ
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับแค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ